กินหูหมูแก้วกันทุกคนนี่ บางคนเรียกว่าหูหมูเย็นนะ หรือว่าหูหมูเสวย คือหมี่ชอบมาก เคยกินตอนเด็กๆ หาคนทำขายยากมากอะข้างในมันจะเป็นหูหมูกรึบๆแบบนี้เลย ข้างนอกก็จะเป็นแบบคอลลาเจนไขมันแบบฉ่ำๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ นี่ มันจะมีความแบบกรึบๆหนึบๆหอมหูหมูมาก feel แบบหูหมูพะโล้อะไรเงี้ย เนี่ยทุกคนดูดิ อร่อยมาก กินเปล่าๆได้เลยนะ อร่อยอ่ะ บางคนกินกับน้ำจิ้มน้ำส้มแบบนี้ เวลาสั่งมาเขาจะมาเป็นแท่งๆนะ แล้วเราก็มาหั่น อันนี้ไม่ต้องใส่ความร้อนหรือว่าอะไรเลยทุกคน บางคนเขาถึงเรียกว่าหูหมูเย็น คือมันกินแบบเย็นๆได้เลย ดูความจุยซี่เด้งๆของคอลลาเจน กินเล่นได้ กินเป็นกับข้าวหรือว่ากับแกล้มก็ได้ ใครชอบกินเหมือนกันคอมเมนต์มาหน่อย หรือว่าใครที่ยังไม่เคยลองเลยก็คอมเมนต์มาด้วย มาแชร์กันว่าเป็นไง ชอบไหม ส่วนตัวดิฉันชอบมาก พูดคำว่าชอบเป็นล้านรอบแล้วเนี่ย อร่อย